คุณเคยคิดอยากจะเล่นเกม แต่โหลดเกมมันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน หรือคุณก็โหลดไม่เป็นใช่หรือไม่ คุณเคยคิดที่อยากจะเล่นเกม แต่คุณก็ลงเกมไม่เป็น ก็เลยไปให้เพื่อนลง ซึ่งบางครั้งเพื่อนคุณก็ไม่ลงให้ซะอย่างนั้น หรือบางครั้งคุณอยากจะเล่นเกมกับเพื่อน ซึ่งกว่าจะเล่นด้วยกันได้ ก็นานเหลือเกิน หรือบางครั้ง คุณก็ไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ หรือบางครั้งคุณอาจจะเบื่อกับการที่คุณต้องมาคอยนั่งอัปเดตเกมที่คุณลงไว้ทีละ patch ทีละ patch ทีละ patch ตอนนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เราจะขอนำเสนอท่านเข้าสู่มิติใหม่แห่งการเล่นเกมแท้ ไม่ว่าจะเลือกซื้อเกมที่ชอบ หาเกมเล่นกับเพื่อน เลือกเก็บเกมที่อยากได้ และจัดการการลบและโหลด โดยที่คุณสามารถกดโหลดเกมใหม่เพียงคลิกเดียวได้ทุกเมื่อ แหมมีเมื่อนี่นะ และไม่ต้องกลัวโดนดูถูกอีกต่อไป คุณสามารถนำไปอวดใครต่อใครก็ได้ว่า เราเล่นเกมแท้กับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Steam มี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 นี่มันต้องอีโคเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมันพบกับผมอีกครั้งนะฮะกับ Framel Viruzia นะฮะผมแต่เอานะครับผมช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าผมจะพูดแล้วลิ้นพันหรือว่าพูดอะไรฟังไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องนะฮะก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะหลังจากที่ผมบอกประกาศหยุดคลิปไปก็ราวๆหลายเดือนได้มั้งเนี่ยเกือบปีได้มั้งครับ ตอนนี้ผมก็ยังคงไม่ได้คอมใหม่นะครับผมใช้โน้ตบุ๊กผมพอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับผมก็เลยโอเคเอามาทำคลิปไว้ก่อนดีกว่านะฮะตอนนี้ผมจะเริ่มเข้าสู่ซีรีส์แนะนำ Steam นะฮะหลายๆคนไม่รู้จักอ่ะ Steam คืออะไร Steam คือโปรแกรม ที่มีไว้สำหรับเล่นเกมแท้นะฮะคือยังไงเดีย คุณเลือกซื้อเกมเงี้ยใช่ไหมคุณซื้อเลือกไปปั๊บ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 เฮ้ยเกมนี้น่าสนใจดีว่ะคลิกเข้าไปนะฮะเดี๋ยวก็คลิกเข้าไปคุณก็ดูตัวอย่างเกมฮะปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเกมนี้น่าสนว่ะคุณก็กดซื้อนะปะแต่ผมยังไม่แนะนำนะเดี๋ยว หลังๆจะมีคลิปแนะนำการใช้ Steam ที่เจาะลึกกว่านี้นะวันนี้ผมมาแค่แนะนำเฉยๆว่า Steam คืออะไรหลังจากที่เราซื้อแล้วทำไงอ่ะ อ้าวเราซื้อเกมเสร็จแล้วซึ่งเกมบางเกมอะราคาไม่แพงเลยนะผมจะทำให้ดูนะโอเคเราจะไปกันดูที่ search ไปที่ จัดอันดับโดยเรียงลำดับโดย ราคาต่ำสุดนะฮะ เห็นไหมครับเกม free to play จะเพียบมากเลยฮะเยอะมากครับแต่ถ้าเราเอาเกมที่มีราคานะฮะเดี๋ยวเกมที่มีราคาอยู่ไหนวะ ไปที่ Special นะฮะแล้วก็ไป Special ตรงนี้ครับ Lowest Price นะเกมสมัยนี้มันราคาถูกแล้วฮะเราสามารถซื้อเกมมาเล่นได้ในราคาแค่4บาท5บาท10บาท12บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับผมอ้าวเวลาเราซื้อเสร็จแล้วทำไงอ่ะซื้อเสร็จแล้วมันไปอยู่ที่ไหนซื้อเสร็จแล้วนะฮะ นี่ครับมันจะมีแถบอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมฮะไปที่แถบ Library นะฮะ นี่ครับ มันจะมาอยู่ในที่นี่นะฮะ เกมทั้งหลายที่เราซื้อตอนแรกมันก็ไม่เยอะขนาดนี้หรอก แต่ผมซื้อมานานแล้วฮะ อยู่ใช้มานานละ ใช้มา4 ปีแล้วฮะ ก็นะครับผมอย่างซื้อมาแล้วสำหรับผมเพิ่งซื้อเกมชื่อว่า Barbarian นี้ไปนะฮะ เกม Barbarian มันก็จะเป็นสีเทานะฮะ ซึ่งแปลว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งนะฮะ เราต้องกดติดตั้งก่อนนะครับผม โอเค ติดตั้ง 149 เมกนะฮะ แล้วก็เลือกพื้นที่ในการติดตั้ง แบบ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 เน็ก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 โอเค แต่ผมยังไม่ติดตั้งนะ แล้วก็ ถ้าเราติดตั้งแล้วมันจะขึ้นเป็นสีขาวอย่างนี้ฮะ ไม่ติดตั้งเป็นสีเทา ติดตั้งแล้วเป็นสีขาวนะครับ โอเคนะฮะ แล้วทีนี้ประเด็นคนสงสัยเลยคือ เฮ้ย แล้วถ้ากูกดเผลอแบบกดลบ delete local อย่างเงี้ย จะทำไง อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เกมมัน เวลาคุณซื้อเกมมาแล้ว เกมจะติด ID ติด ID เนี่ย ของคุณไปเสมอนะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรลบ ยกเว้นคุณจะคืนเกมให้แก่ร้านค้านะ แต่ถ้าคุณไม่คืนคุณก็เกมติด ID ไปเสมอนะฮะ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นจะเป็นชื่อสีเทาพวกนี้นะฮะ แปลว่าเกมยังไม่ได้ลงนะฮะ แต่เกมยังติดอยู่นะฮะ เกมยังมีอยู่ แต่ยังแค่ยังไม่ได้ลงนะฮะ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดการเกมที่อยู่ในเครื่องนะฮะ สมมติว่าเราโหลดเกมซื้อเกมมาประมาณ 20 เกมเนี่ย เราลงหมดก็หนักเครื่องตายห่านะฮะ ก็ลงเกมเฉพาะที่เราอยากเล่นจริงๆ อย่างเช่นเนี่ย Dota 2 เงี้ย ผมลง หรือว่าเกมเนี่ย แบบเนี่ย โอเคนะฮะ ก็ผมคาดว่าการแนะนำ Steam เข้าใจกันไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะฮะ เข้าใจไม่เข้าใจก็รอดูคลิปต่อไปกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาแนะนำโปรแกรมเล่นเกมแท้ Steam เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะฮะ See you again later. Goodbye. Good morning teacher. โอเค bye bye See you.